สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเซลลูลอยด์เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมนิทรานและพิธีกรคู่ผมคุณแคนอติรุธครับ
ครับ
เราสองคนนั้นจะมาพบกับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้ครับแคน 11 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ ทางช่อง True for You หมายเลข 24 แห่งนี้ครับ
เริ่มต้นรายการแบบนี้ครับเรามีข่าวดีๆจากทาง Major Cineplex นะครับก็คือหนังเข้าใหม่ในสัปดาห์หน้าวันที่ 29 กันยายนนะครับ
ใช่ครับ
มีให้เลือกชมหลายเรื่องมากๆเรื่องแรกผมว่าโอ้โหแฟนๆรอคอยกันมานานนะครับสำหรับ
โอ้โห
Dragon Ball Super ครับ Super Hero ภาพยนตร์อนิเมะบล็อกบัสเตอร์ในแฟรนไชส์ Dragon Ball เรื่องล่าสุดนะครับเรื่องราวการผจญภัยครั้งใหม่ของโกคูแล้วก็ผองเพื่อนและก็ลูกชายของเขาครับแต่ว่าความพิเศษก็คือวายร้ายในภาคนี้เป็น Android ฮะที่พวกเขาจะต้องต่อกรด้วยนะครับซึ่งจัดเต็มในทุกระบบนะครับไม่ว่าจะเป็น IMAX ครับ 4DX ScreenX แล้วก็ในโรง Kids Cinema ส่วนอีกเรื่องนึงครับ Don't Look at the Demon
โหขนลุก
ชื่อแบบน่ากลัวนะฮะ
โอ้ โห
อันนี้เขาบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดฝรั่ง
อืม อืม
โดนผีเอเชียหลอกมาติดตามกันนะครับเป็นประสบการณ์เฮี้ยนข้ามทวีปครับเมื่อนักล่าวิญญาณจากอเมริกาเข้าไปพิสูจน์ผีฮะใน Malaysia ที่ไม้กางเขนก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้
โอ้โห ขนลุกขนลุกของพี่เนี่ยมันเป็นพื้นบ้านแต่ยุคใหม่
ครับ
กับเรื่องราวของหมอลำยุคใหม่ภายใต้ชื่อหนังไทยว่าฮักเจ้าอีหลี เป็นผลงานการกำกับของแก๊ปเปอร์วราริศซึ่งเป็นการนำทีมตั้งแต่ขวัญใจนักแสดงรุ่นแม่มาสู่ยุคใหม่นะครับ นั่นคือตูมตามยุทธนาครับ
น่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมฮะสนใจเรื่องไหนนะครับสามารถไปดูตัวอย่างเช็ครอบซื้อตั๋วกันได้ผ่านทาง Application Major Cineplex นะครับหรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ครับ www.majorcineplex.com ได้เลยนะครับเอาละครับมาถึงช่วงแรกของรายการของเรานะฮะทั้งข่าวสารในแวดวงต่างประเทศนะฮะข่าวบันเทิงรวมถึงในแวดวงภาพยนตร์ด้วยติดตามกันได้ในช่วงนี้ครับ Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย M-Pass บัตรดูหนังรายเดือนดูได้ทุกเรื่องที่ Major Cineplex ทุกสาขา สมัครออนไลน์ได้ที่ Line Major Group
หลังจากที่ซูเปอร์สตาร์ Daniel Craig ได้อำลาบทสายลับ 007 เมื่อปีที่ผ่านมา ดูท่าทางว่าเฮียแกก็พร้อมที่จะลุยบทเป็นสายลับอย่างเต็มที่ ในแฟรนไชส์ Knives Out โดยหนึ่งในภาพยนตร์ที่มาแรงในงานเทศกาลหนังนานาชาติเมืองโทรอนโตปีนี้คือ Glass Onion: A Knives Out Mystery ซึ่งเป็นภาคที่ 2 ของแฟรนไชส์ที่ค่ายสตรีมมิ่งยักษ์ใหญ่อย่าง Netflix ลงทุนถึง 450 ล้านเหรียญสหรัฐเพื่อซื้อแฟรนไชส์นี้ หลังจากที่ภาคแรกที่ฉายในปี 2019 โกยรายได้และคำชมอย่างถล่มทลาย แม้ว่าบทประพันธ์สำหรับภาคที่ 3 ยังไม่ได้เริ่มเขียน แต่ซูเปอร์สตาร์ Daniel Craig ที่รับบทเป็นนักสืบเบอร์นัวบลอง นักสืบเสียงเนิบก็เผยว่าเขาพร้อมที่จะทุ่มแรงสำหรับตัวละครนี้ โดย Daniel ได้ให้สัมภาษณ์ว่าถ้าผู้กำกับ Rian Johnson ยังเขียนบทให้ผมต่อ ผมก็จะเล่นต่อไป มันเป็นสิ่งที่ง่ายมาก ในส่วนของ Glass Onion A Knives Out Mystery จะนำพาเบนอยบลองไปสืบสวนคดีฆาตกรรมในลักษณะคล้ายกันกับภาคแรก นั่นก็คือค้นหาว่าใครทำพร้อมกับตัวละครใหม่ และดึงกองทัพนักแสดงอย่าง Janelle Monáe, Kate Hudson และ Leslie Odom Jr. Glass Onion A Knives Out Story จะฉายในโรงภาพยนตร์ในสหรัฐอเมริกาแบบจำกัดโรงในเดือนพฤศจิกายนนี้ ก่อนที่จะให้สตรีมบน Netflix ในวันที่ 23 ธันวาคมค่ะ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าฮีโร่ที่เข้ามาเขย่าวงการหนังบู๊ในรอบไม่กี่ปีต้องยกให้จอห์นวิกที่สวมวิญญาณโดยพระเอกคีอานู รีฟส์แต่เชื่อหรือไม่ว่าก่อนจอห์นวิกจะเป็นเรื่องราวของชายวัยกลางคนที่เลือกเส้นทางชีวิตสายโหด หลังจากที่หมาของเขาถูกฆ่า แท้จริงแล้วเป็นบทที่เกี่ยวกับชายวัย 75 ปี โดยโปรดิวเซอร์ของแฟรนไชส์เบซิล อีวานิกให้รายละเอียดว่าได้เล็งไว้ 2 คนนั่นก็คือ Harrison Ford หรือไม่ก็ Clint Eastwood ก่อนที่เขาจะถูกเพื่อนซี้ที่เป็นตัวแทนของคีอานูถามว่ามีบทดีๆให้คีอานูเล่นไหม คีอานูซึ่งช่วงนั้นเพิ่งถ่ายทำ Man of Tai Chi และ 47 Ronin เสร็จก็ตอบตกลงทันที หลังจากที่เห็นบทและไม่รอช้าที่จะกระโดดเข้ามาร่วมแสดงไม่พอ ยังอยากมีส่วนร่วมในการปรับสคริปต์ใหม่อีกด้วย โดยผู้ประพันธ์บทใช้เวลาถึง 2 เดือนในบ้านของคีอานูเพื่อปรับบทใหม่จากชายวัย 75 ปี ให้กลายเป็นเรื่องราวของชายวัย 35 ปีแทน เป็นเพราะคีอานูได้มีส่วนร่วมในการปรับเปลี่ยนบทนี้เองถึงได้เข้าถึงบทได้ดี ส่งภาคแรกที่ต้นทุนเพียง 20 ล้านเหรียญไปโกยรายได้กว่า 86 ล้านเหรียญสหรัฐ และได้รับคำชมจากนักวิจารณ์และคนดู และพระเอกคีอานูก็จะกลับมาอีกครั้งใน John Wick Chapter 4 ในวันที่ 23 มีนาคม 2023 ค่ะ
It'll be nice working with proper villains again.
ด้าน Warner Brothers ก็กำลังเตรียมรีบูตแฟรนไชส์ Ocean's Eleven ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนที่จะดึงพระเอกสุดฮอตอย่าง Ryan Gosling มาร่วมแฟรนไชส์และการที่ Ryan มาร่วมในการรีบูตครั้งนี้ก็หมายความว่าเขาจะหวนคืนจอมาร่วมงานกับ Margot Robbie อีกครั้ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้ถ่ายทำภาพยนตร์ Live Action เรื่อง Barbie ไปแล้ว Ocean's Eleven Reboot จะกำกับการแสดงโดย Jay Roach ผู้ที่เคยฝากผลงานเรื่อง Austin Powers Meet the Parents และ Bombshell Ocean's Eleven เคยหยิบมารีบูตใหม่ก่อนหน้านี้แล้ว เป็นผลงานของผู้สร้าง Steven Soderbergh ที่ประดับไปด้วย George Clooney Brad Pitt Matt Damon และ Julia Roberts และทำรายได้ทั่วโลกกว่า 450 ล้านเหรียญสหรัฐ ทำให้เป็นการส่งภาคต่ออย่าง Ocean's 12 ในปี 2004 Ocean's 13 ในปี 2007 และ Ocean's 8 ที่เน้นผู้หญิงเป็นหลักในปี 2018 โดยพล็อตของเรื่อง Ocean's Eleven ฉบับ reboot ยังเก็บไว้เป็นความลับ แต่เหตุการณ์ในเรื่องจะเกิดขึ้นในยุโรปในปี 1960 โดยทาง Warner Brothers ก็เล็งไว้ว่าจะเริ่มการถ่ายทำปลายปีหน้าค่ะ
โอ้โห แต่ละข่าวสารเนี่ยกองบกนี้เขาไม่พลาดเลยนะ
อืม ใช่ครับ
แม่นยำมาก ตื่นเต้นมาก จนทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถหาข้อมูลข่าวสารดีๆ แบบนี้ได้ทุกสุดสัปดาห์นะครับ ในช่วง Celluloid Beat ของรายการเซลลอยครับแคน
ใช่ครับ